อ้าวลืมเปิดไมค์ ก็กราบสวัสดีครับเนี่ยผมอยู่ผม Zero Zone Rangers วันนี้เนี่ย ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก นานแบบนานจริงอ่ะ เอ้ยคือผมไม่คือผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะขนาดนั้นเนาะโอเคถ้างั้นก็ โอเคหลอดมาครับผมมา ได้ดูกัวชาซิมีเท่าไหร่แล้วเฮ้จะจะสุ่มกาชานั่นให้แบตทีเดียวไปเลยได้เดียวแบตทีเดียวเลยเออแบตทีเดียวไปเลยอะแบตเออเอาแบตแบตทีเดียวเลยใช่สุ่มแบตทีเดียวไปเลย โอเคครับผมงั้นก็ได้ข่าวว่าไอ้บอสกิวนั่นมาผม ถ้าเกิดยังไม่ได้โอเคได้แล้วผม ซึ่งประเด็นคือ เอางั้นนะผมคือผมไม่นิ่งคนเดียวเนาะ โอเคเดี๋ยวเราผมเอาตัวธาตุไม้มาเลยดีกว่าผมเอ้ยธาตุน้ำธาตุน้ำอัลต้าโอเคใส่ชินจังลูกรักผม โอเคตัวแทงสำคัญนี่เป็ด เออดาบิชี่แล้วเอาตัวสะท้อนไปด้วยอืม มันก็จะเป็นอย่างนอกสลับผมกิวอะ โอเคครับต่อไปเป็นธาตุ เออเป็นธาตุเสนาทางเนาะ โอเคครับผม ธาตุไม้ไม่มีตัวสะท้อนหรือเปล่านั่นน่ะคงหน้าไม่น่ามีเนาะ แสงมืดแล้วผม โอ้เยอะเลยโอเคครับน้ำมันนี่นั่นพอครับ มาเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดก่อนจะถีบหน้าเลยช่วยไม่ใช่แล้ว โอเคงั้นก็มาเลยดีกว่าผมมา จะไปกระทืบบอสตัวนี้ซะแล้วเฮ้ คอยเอามาตาไปนะครับผมก็ใส่ ไป จิ้มไปเลยแล้วตัวหลังผมก็ตุยไปแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นแซลลี่กระต่ายตายต่อหน้าต่อตาผมด้วย โอเคผม level up สุ่มปั๊บ โอเคสุ่มได้สองครั้งเนาะแต่ดูซิว่ามันมีตัวเท่าไหร่จะได้สุ่มต่อ สี่สิบห้าใบครับผมงั้นก็ผมจะสุ่มตอนที่มีโอกาสมาผมตัวที่โอกาสคือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ คือเอออันที่จริงผมลงคลิป เออคลิปเก่าๆผมอะลงตั้งแต่ เอออันนี้คือไอคลิปแบบโคโรได้มาใหม่ๆผมผมก็อัดอยู่เนาะ แต่ว่า คือ <laughs> สั้นๆนะผมไฟคลิปพัง มันเสียอะไรตอนนี้ครับเนี่ยพูดจริงมันเสียอะไรตอนนี้ครับ โอ้ ไฟชิดไฟคลิปมันพังหมดเลย ไม่เหลือซาก โอ้ย โอเคผมนี่แหละผมไม่ค่อยได้คิดแล้วก็รีวิวเอออิวโนสุเกะผมก็ ไฟคลิปก็พังเหมือนกันโอ้พังพังทำลาย พังทำลายแน่นอนเลย ก็คือผมลองรีวิวสักพักเนื้อผมว่าเอาไงผม เป็นตัวฮีโร่เป็นตัวผีร้อยธรรมดาธรรมดาผม อย่าหาทำมาปั้นล่ะ เออ อุ้ย โอเคได้แค่สิบตัวพอดีครับผม สิบตัวพอดีผีผมคงน่าจะเป็นสิบห้าแล้วเนี่ย โอ้เป็นตัวผีร้อยธรรมดา นั่นเองครับผมไม่เหมือนพวกไม่เหมือนทอกับเออเออไม่เหมือนทอแล้วผมผมรีวิวไปเนาะ โอเคไปขั้นตอนดีกว่าผม วันนี้ผมขอไปพูดแล้วครับผมตั้งแต่ที่ผมบทบทไปตั้งแต่คลิปนั่นนะครับเออคลิปต้นน่ะก็นั่นแหละ โอเคผ่านนะครับผม เอาใช่ผม คือผมลืมบอกนะว่าผมเอาตัวนั้นมาไว้ทำอะไรครับผม ชิโนสุเกะกับ เอออินเดี๋ยวนะอินโนสุเกะชิโนสุเกะกับ เออเทอรี่หน้าไม้ไปเปิดตอนแบบผมส่วนไม่ได้มาลุเอาไว้ใบ นี่ไงคือคำแรกแถวหลังครับผมส่วนไอ้พวกส่วนมุงยางกับ เออหุ่นยาง เออแซลลี่นาฬิกาแล้วก็โฮนี่มัธยมผมเอาไว้เป็นตัวแท้งเนาะ ส่วน เออส่วนตัวนี้ก็บอสซีโอ ก็ไว้สำหรับดีสกิลผมโอเคแล้วก็ ก็นี่ก็เบิร์สดาวเมลผม โอเคส่วนส่วนเออตัวนี้กับตัวนี้ไว้สะท้อนผม นาวิชีไว้ก๊อปคนนะผมเผื่ออนาคตได้ก๊อปไง ส่วนพวกที่เหลือส่วนพวกไอ้ที่เหลือเนี่ยไว้ประดับ ใช่เอาไว้ประดับแหละ โอเคผมมารอบที่สามผม ไอรีลองผมว่าคงจะไม่น่าเล่นนะผมไม่ค่อยเล่นแหละ คือผมเล่นเกมอื่นแบบเพลินมากแทบลืมไปว่าผมเคยเคยเล่น Line Legends มาก่อนแล้วผม ก็ เออที่ผมติดเล่นก็มี Roblox เออ The King of Fighter All Star แล้วก็ One Piece นะครับผม เออเพราะผมติดใจเล่นมากเนาะ โอเคผมก็เลยไม่ค่อยลงเกม Line Legends มากเท่าไหร่ผม โอเค คือกิลผมมันมีน้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ผมเปิดรับกิลอย่างถาวรนะครับผม เออ โหลดดิ เออ แต่ก็ยังสองคนเหมือนเดิม ไม่ค่อยได้ตีเนาะ อ่าตีสองแล้วกัน โอ้ได้ปืนด้วย ไม่ใช่ดู วี พี เลยสิมาซัดบีพีผมหน่อยนะก็ตีมาแล้วเนาะ อ่ะ บอล โอเคงั้นข้ามมาของคนไทยห้ามตีอันนี้ก็ห้ามตี ทำไมเจอแต่คนไทยเนาะ โอเคผมผมตีตีคนไทยผมก็ขอโทษเลยเนาะ ก็เชื่อไม่ได้นี่ ไม่ค่อยเล่นๆเนาะ ก็พวกผู้ที่ท้ากันเป็นเรื่องหนึ่งเลย ทำไมเขาเล่นนามิชีบ่อยแล้วเนาะสมัยนี้เนี่ย โอ้เขาจะเสียดำด้วย ส่วนตัวนี้เมื่อไหร่เป็นตัวบินเนาะ จะได้ทดสอบตัวนี้ได้ล่วงทีเนี่ย โอเค เช่นเคยครับผมสามตา จะเลิกเล่นแล้วเนาะ คือผมอยากจะลดคือผมอยากจะเลิกเล่นเนาะแต่ผมไม่กล้าประกาศเนาะ โอเคผมก็ประกาศแล้วกันแล้วผม ก็ผมจะใกล้เลิกเล่น Line Rangers เนาะ ใช่ คือแบบผมไม่ได้เล่นเนาะ คือแบบไม่เลิกเล่นแบบไม่เลิกเล่นแบบสนุกนะบางครั้งผมก็เล่นบ้างผม ใช่แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเนาะ คือผมไม่เลิกเล่นจริงๆแหละก็แค่ไม่ค่อยมีเวลาทำเนาะ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นมากกว่า ก็ได้การมาโคโลโบใหม่เนาะผมก็เลยได้สึกมาดู ไม่แฟร์ ไม่ต้องโหนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหิวครับไม่ต้องหิว หิวไงไม่ให้ใครมาหิวให้หรอกเหมือนความรักแหละ อันนี้คงจะเป็นตาที่สองครับผม ทำไมครั้งนี้มีแจกคนไทยตลอดเนี่ยนี่ จี เอ็ม ให้ผมอยากจะตีคนไทยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ มีตัวเบเดอร์ผมพอดีเลยจะได้ซัดให้ร่วงเลย โอเคปับปับ ปับ ปับปับ ปับพังพังแน่นอนพังแน่นอนนะไม่ถึงนี่พังนี่ โอ้ย เอาเป็นว่าจบแค่นี้เลยดีกว่า ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ถ้าถึงขั้นผมจะประกาศเลิกเล่นจริงๆก็ได้ผม โอเค ถือว่า ผมไม่ถือเลิกเล่นจริงๆเนาะ เพราะผมเพราะผมสุ่มกาชาไม่ได้ ไอ้สองตัวนั้นนะผมที่ผมบอกไปเนาะคือตัวนี้แล้วก็ตัวแล้วก็ตัวนี้ผม ถ้าเกิดผมไม่ได้ ผมจะเลิกเล่นจริงๆ อันดับแรกขอตีขอไหนขอไหนนึง แป๊บแป๊บแป๊บ ตัวอยากได้นี่แน่แล้วก็แล้วก็ <laughs> ขอใบหนึ่งหน่อย ถ้าเกิดผมได้เนี่ยผมจะเลิกผมจะไม่เลิกเล่นนะผมในห้าใบ ไว้คลิปหน้าเนาะ ส่วนใบใบหนึ่งแล้วกันทดสอบใบหนึ่งเสกดวงไปก่อนเลยแล้วก็ได้เกลือ very good โอเคครับผมคลิปหน้าสี่สิบใบ